สวัสดีครับ ผมโตโร่โคมัสึครับ กับโคมัสึกันดั้ม Channel วันนี้จะมารีวิวปิด job ตัว HG Providence Gundam หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ เอ้ นี่มา วันนี้ก่อนที่เราจะหยิบจับขยับกันพากันเรามาดูเรื่องราวของ Mobile Suit ตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ นี่ Gundam Seed นี่ผมเองดูแล้วรอบแรกนี่ก็ยังสับสนเนาะ ยังงงอยู่ว่า ยังหลงเลยแหละว่าอันไหนจริงๆมันเป็น Providence Gundam อันไหนเป็น Legend Gundam กันแน่เเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อน ตัว Providence Gundam นะครับ จุดเด่นก็คือเนี่ยครับ ฟับ unit ที่แพ็คข้างหลังเป็นลักษณะคล้ายกลมๆเนี่ยครับ มันคือตัว Dragoon System นี่ ฟังชื่อแล้วเท่เนาะ มันคืออะไรตัวนี้ถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษมันย่อมาจากคือตัว The Disconnected Rapid Armament Group Overlook Operation Network System นี่ โอ้ฟังแล้วยาวมากเลย เอาเป็นว่าขอสรุปโดยไม่แปลแล้วกัน มันก็คือระบบปฏิบัติการสำหรับตัวยุทโธปกรณ์เนี่ยครับ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไว โดยลักษณะการใช้งานก็คือเราใช้ในการยิง beam นี่ มันมีกี่จุดมาดูกันแล้วกันเนาะ เอาเนี่ยครับ ถ้าเป็นตัวเป็น small pod เนาะ ตัว pod เล็กนั่นก็จะมี หนึ่ง สอง ก็แสดงว่าอันเล็กก็จะมีสอง แต่อันใหญ่จุดยิง beam เนี่ยครับก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างล่าง สี่ ใช่ไหมครับ จุดบน สี่ แล้วก็ตัวปลาย หนึ่ง เป็น เก้า เนาะ อันนี้อันเดียวยิง เก้า อันนี้ยิง สอง นอกจากนั้นก็จะมีเนี่ยครับ ขอบขอบตรงกระโปรงเนี่ยครับ อ่าแขนฟึบ นี่ก็จะมีอีก ก็คือจุดละสองเนาะ สอง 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 หมดเลย นี่ อันนี้ก็คือเป็นระบบที่ใช้ต่อต้านเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบใช้ตรวจจับหรือใช้แบบบินไปอะครับ บินไป fly ไปยิงสกัดกั้นตัวพวก missile บ้างพวกอะไรบ้างเนี่ยครับสำหรับตัว Providence Gundam ตัวนี้ จริงๆแล้วตัว Providence Gundam ไม่ได้เป็นตัวแรกเนาะที่เอาระบบตัวของ Dragoon มาใช้ ตัวแรกก็คือตัวเนี่ยครับ Dreadnought อีอีพอมาดูเป็นกันพาก็สวยดีเนาะมันก็ มันก็อยากได้เหมือนกัน ตัว Providence กับตัวของ Legend เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันโดยที่หลังจากเป็นเซตของ Providence Gundam ก็จะพัฒนาเป็น Providence Zaku แล้วก็จะมาเป็นตัวของ Legend Gundam อย่างนี้ ดังนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ว่าตัวของ Providence Gundam กับตัว Legend Gundam จะคล้ายเคียงกัน ถ้าเราสังเกตตัวของ pod ตรง Dragoon System ไม่ดีครับ ก็จะงงเลยหลงเลยเพราะสีก็คล้ายกัน แต่เพียงแต่ว่าตัวแพ็คข้างหลังกับ pod เนี่ยมันจำนวนไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ความคล้ายคลึงอีกอย่างหนึ่งของคู่นี้ ก็คือว่าตัวของนักบินนะครับตัวของ Pilot จะเห็นว่า Providence Gundam นี่นักบินก็คือ rau le creuset เนาะส่วนตัวของ Legend Gundam ก็เป็น rey za burrel เนาะที่อยู่กับกิลเบิร์ตดูเรนดอนใช่ไหมเออซึ่งทั้งคู่เนี่ยถึงแม้ว่า character จะต่างกันมากอย่างสิ้นเชิงเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายที่ต้องคล้ายก็คือทั้งคู่เนี่ยเป็นร่างโคลนของอัลดาฟากานี่คุณไหมดาฟากาฟากานี่คุณคุณเนาะซึ่งตัวของ rau le creuset เนี่ยเป็นร่างโคลนร่างแรก ก็จะสังเกตว่าในเรื่องเนี่ยมักจะเหมือนกับหยิบยามากินบ่อยๆเนาะเพราะว่าร่างแรกเนี่ยอาจจะยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ที่ทานยาเพราะว่าตัวของชีวิตร่างโคลนจะสั้นลงถ้าเราไม่ต่อด้วยยาเนาะอาลาฟาก้าคือใครก็คือพ่อของ mu la flaga เนี่ยแหละครับ mu la flaga คือเป็นเอดอีกคนหนึ่งที่โหค่อนข้างที่จะขับ mobile suit หลายตัวเลย มีอะไรขับหมดละ <laughs> ซึ่งถ้าเห็นในอีก character หนึ่งคืออันนี้ ก็คือนีโอเมื่อตอนที่โดนโลกอสล้างสมองนั่นแหละครับ เอออ่ะ งั้นพอแค่นี้ก่อนดีกว่า แล้วมาดูมาดูเรื่องของข้อต่อและจุดขยับของตัว Providence Gundam ตัวนี้แล้วกันเนาะปุ๊บ เริ่มจากใกล้ๆเลยแล้วกัน ตัวหัวเนี่ยครับ มันขยับได้น้อยมากเลยครับ เนาะส่วนใหญ่ก็ตามมาตรฐานตัวจอยของ เอ่อ high grade นะครับ แต่ว่าเนี่ยน่าจะใหญ่นิดนึง คือหมุนติดซ้ายขวาเนาะ ดังนั้นเรื่องก้มจะได้ประมาณนี้ เงยได้ประมาณนี้นะครับ ตัวของหัวไหล่ที่ผมชอบก็คือตัวเกราะไหล่เนี่ยครับเขาสามารถพับได้เนี่ยเนี่ยครับสามารถพับได้เนาะ มันทำให้ดูเวลา pose ก็ช่วย movement ในส่วนของหัวไหล่และแขนให้มันดูเออสวยขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นปืนอีกนะครับ ปืนก็จะเป็นจุดนี้จุดนี้ แล้วก็สังเกตดูก็จะเป็นเหมือนกับแค่เขาเรียกอะไร Vulcan ใช่ไหม Vulcan นี่ตรงนี้ เออไอจุดเล็กๆเนี่ย ผมเคยสงสัยนะ มันเล็กมากเลย มันยิงอะไรก็ไม่เข้าไม่ทะลุเนี่ยยิงไม่ทำอะไร จริงๆมันก็คือไว้สำหรับยิงสกัด missile ครับ เพราะ missile มาใช่ไหมครับ มันโดนพวกนี้สกัดมันก็แตกสลายไประเบิดไป ส่วนของดาบที่เป็นโล่ด้วยเนี่ยก็สามารถถอดได้ฟับนี่เนี่ยครับเนาะแต่ว่าตัวของ beam เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลวมพอสมควรอะ่ะ คือถามว่าอยู่ไหมก็อยู่อะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ระวังนะเวลาเราโพสท่าไม่ระวัง มันก็จะแบบก็จะตกเนี่ยครับประมาณนี้ก็ไม่เห็นก็จะไม่สวยเนาะเออแต่จริงอะแก้ไม่ยากเนาะปกติถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเนื้อ เนื้อตัวพลาสติกตรงนี้ครับเนี่ยครับก็ผมใช้ตัวนี้เนาะก็ช่วยได้ครับนี่ครับอืมปุ๊บแขนมาก่อนแขนก็ลักษณะพับชุบนี่ก็ได้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวต้นแขนด้านบนก็ใส่กันหมุนเอา ข้อมือนี่ข้อมือก็ไม่หลวมอะครับ แต่ปัญหาก็คือเรื่องของปืนเนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะหลวมครับ ถ้าเราไม่หาอะไรอัดไปข้างในหรืออย่างผมเนี่ยผมใช้ตัวเนี่ยครับเป็นเหมือนกูแพดเนาะใส่ไว้หน่อย ถ้าเห็นข้างในครับเห็นใช่ไหมมีเนี่ยอัดไปนิดนึง เพราะว่าให้มันอยู่ไม่งั้นมันแบบจัดท่าลำบากมากเลย การยกปืนกับขยับปืนเนี่ย มันแทบจะไม่ได้ทิศทางที่เราชอบเลยครับ นี่เนาะเอวแข็งมากบอกเลย การโพสนี่การโพสก้มเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วก็การขยับเนี่ยก็จะมีได้แค่นี้เนาะเอวมันจะแข็งหน่อยแต่ก็อย่างว่าครับ mobile suit ที่ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็ถ้า pose ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าแบบเอ่อยืนตรงๆเนาะเท่ๆยิงตรงๆ ไม่ต้องพลิ้วมากเหมือนกับตัวเล็ก กระโปรงเปิดได้ทุกจุดเลยเนาะตัว port นี่ยังขยับได้หมดเลยครับ หลังก็ขยับได้นี่ครับ นี่ตัวของ Dragoon เป็น small pod นี่ขยับได้ครับ เนาะส่วนเป็นตัวใหญ่ก็ดึงได้ อย่างใน ตัวของ วี จี อาร์ ที่ผมทำเนี่ยก็คือผมจะเอา ตัว Action เป็นก้านของตัว Action Base ใสครับเสียบข้างหนึ่งแล้วมาจับอีกข้างหนึ่งก็อยู่ครับ คือขนาดมันค่อนข้างจะพอดีเป๊ะเลยเนาะ ตัว base ใสมันก็ราคาไม่ไม่แพงครับไม่กี่บาทผมจำไม่ได้ละ ขา นี่ จะเห็นว่าการพับขาใช้ได้เลยครับ ปึ๊บหนึ่งจังหวะเนาะ แล้วก็สองจังหวะ ตัวปิด เท้าข้อเท้าขยับได้ครับ ตัว thruster ตรงนี้ขยับได้ ปลายเท้า นี่เฉพาะตัวเท้าเนาะขยับได้ครับ นี่ ถึงแม้ว่า Providence Gundam ตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็หนาเนาะแต่ว่าปัญหาเรื่องของต้นขาเนี่ยไม่มีเลย เพราะว่ามันแน่นมากครับมันแน่นแบบ จนที่แบบ เวลาผมขยับเนี่ยบางทีผมก็กังวลเหมือนกันเนาะกลัวว่ามันจะหักแต่มันแน่นจริงๆนะครับ การขยับซ้ายขวามันก็ได้แค่ เดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ นี่ครับ เนี่ยฮะแบะมาซ้ายขวาอย่างนี้ไม่กล้าขยับเยอะ <laughs> กลัวหักเนี่ยครับประมาณนี้ครับ ดังนั้นการโพสในเรื่องของการอ้าขาก็จะทำได้ไม่เยอะได้แค่นี้ครับนี่คืออ้าสุดแล้วได้แค่นี้ เนาะ ที่เหลือก็ ยืดเข่าเอา นี่มานี่ เนี่ยครับ เวลาผมโพสผมก็จะโพสแบบ ลักษณะที่ขา ขยับไปนิดเดียวเนาะ นี่แค่นี้พอ หรือว่าถ้าจะหันหน้าหาปืนก็ได้ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ครับ นิดเดียว แต่ว่าก็ยังดีที่ว่ามันใช้ตัวของ Action Base แล้วมันก็ลอยได้สวยดีครับ ประมาณนี้ครับ เนาะ นี่ ขยับเล่นดูหน่อยก็แล้วกัน แต่เรื่องความหลวมเนี่ยนอกจากจุดปืนจุดจุดเดียวเนี่ยผมจุดอื่นว่าผมโอเคเลยเนาะ นะครับ เนี่ยลองขยับดู มันก็ยังโอเคหมดทุกทุกทุกส่วนนะครับ นี่ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ในกล่องก็จะแถมนี่มาด้วยครับ นี่ มันเป็นตัวที่ต่อฐานกับ ตัวฐานเบสใช่ไหมครับเราเสียบอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึง ช่วงเอวครับ ช่วงเอวออกข้างบนข้างล่างดึงออกแล้วก็สวมไปให้เดือย คล้องตรงช่องนี้พอดีแล้วก็ยึดได้เออ อันนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเนาะไว้สำหรับติดตรงที่เอวครับ ก็ใช้ได้เลยแหละตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยผมพ่นเคลียร์ด้านเนาะก่อนพ่นเคลียร์ด้านผมก็ทำ weathering ไว้นิดหน่อย ให้มันดูว่าเออพอมีอะไรบ้างแล้วก็ตัวสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยผมเอาสติกเกอร์ใสของตัวอื่นมาแปะมันไม่ใช่ตัวของตัว Providence ครับเพราะ Providence เนี่ยจริงๆแล้วมีแค่ตรงชื่อตรงไหล่นะครับ ไหล่สองข้างแล้วข้างหลังเท่านั้นเองเนาะแต่ก็ดูก็ดูสวยดีครับ ก็สำหรับการรีวิวจุดขยับตัว Providence Gundam ก็มีเท่านี้ครับ วันนี้สั้นๆง่ายๆเนาะเอ ใครชอบก็ลองหามา ต่อหามาเล่นดูนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของ Providence Gundam เนี่ยนอกจากเวอร์ชันของ High Grade เนี่ยของ Master Grade ก็มีด้วยแล้วก็จะมีตัวฐาน ตัวจับ Dragoon Pod ให้ด้วยให้มาไม่ใช่สิเขาไม่ได้แถมมานะต้องซื้อแยกเป็นพิวเอนไดเนาะ ผมทราบมาว่าอย่างนั้น ก็สวยทีเดียวนอกจากนี้มันก็จะมีเวอร์ชันอีกเวอร์ชัน อื่นของ Devil Art อันนี้ผมว่าสวยมากเลยผมดูผมอยากได้มากเลย แต่ว่าก็คงไม่มีโอกาส <laughs> ไว้เธอมีโอกาสแล้วเนี่ยผมจะลองซื้อเลยลองมารีวิวให้ท่านผู้ชมชมกันนะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว HG Providence Gundam นี่ของผมกล่องนี้หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสิบสี่หลังจากที่ผมต่อเสร็จแล้วก่อนที่ผมจะเก็บเข้าตู้เนี่ยผมก็จะพับกล่องในรูปลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะมี สอดคู่มือไว้ข้างในเนาะมันทำให้เราประหยัดพื้นที่ในการเก็บกล่องมากเลยทีเดียวนะครับ ตัว Providence Gundam ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนต่อเนี่ยผมเองไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่ามันดูเทอะทะแล้วก็ใหญ่เนาะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมเองยังไม่เห็นกันพาตัวไหนเลยของผมเนาะที่ต่อออกมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่สวยไม่เท่หรือว่ามันดูไม่ดีเลย มันอาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของกันพาก็ได้ที่ทำให้เขามีได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้เนาะสี่สิบกว่าปีละ และอาจจะต่อไปอีกกี่ปีก็ไม่รู้กันเลยเนาะ อืมไม่แน่นะต่อไป Date Code Ring ที่ติดอยู่กับตัวของ Runner ของกันพลาเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดวิธีเขียนก็ได้เพราะว่ามันอาจจะไม่สามารถเขียนแบบเดิมได้ก็ได้เนาะ สุดท้ายแล้วเนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามหรือผ่านมาชมช่องผมใหม่ๆเนาะสามารถกด subscribe สั่นกระดิ่ง ring bell all ให้กับช่องผมได้นะครับคลิปหน้าเราจะได้เจอกันอีกเนาะ ต่อให้วันนี้ผมยังไม่รู้จักว่าคุณคือใครแต่วันต่อไปเนี่ยผมมั่นใจแน่นอนว่าผมยังมีคุณครับผม วันนี้ผมโตโร่คมสึสวัสดีครับ